ค่ะ capture กด 9 ค่ะ capture กด 9 ค่ะ capture ใคร cap แล้วกด 9 นะคะ วันนี้ฮานอยฟัน 9 ค่ะ ฮานอยวันนี้ฟัน 9 ค่ะ ฮานอยวันนี้ฟัน 9 อันนี้สูตรเต็มเลยนะ เมื่อวานนี้อันนี้เป็นของเมื่อวาน เมื่อวานนี้เจ๊ฟัน 2 ออก 28 และ 57 เลยบนล่างเลยนะคะ อันนี้วันนี้ไม่ต้องบนล่างหรอก คงจะไม่บนล่างอีกวันหนึ่งหรอกมั้ง เอาแค่ให้มาในนี้ก็พอแล้ว capture กด 9 ค่ะ วันนี้ฮานอยรูด 9 วิ่ง 9 เรือรวยนะจ๊ะ แบ่งปันคือแบ่งปันนะคะ แบ่งปันคือแบ่งปันกันนะอ่ะโอเค ใครแคปแล้วกด 9 สำหรับลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ เป็นลิงก์ซื้อหวยแทงหวยสาวใครที่กำลังมองหาที่ซื้อที่แทงก็สามารถ add ไลน์ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดได้นะคะ เข้ากลุ่มเสียตังค์เปล่าคะ เข้ากลุ่มเสียตังค์ค่ะ เข้ากลุ่มเสียตังค์เจ๊ไม่เคยดึงใครเข้ากลุ่มฟรี มีคนเอาไปตั้งไลน์ปลอมและดึงคนเข้ากลุ่มฟรี นั่นคือกลุ่มปลอม ในทุกกรณีใครที่จะเข้ากลุ่ม VIP ไม่มีการได้เข้ากลุ่มฟรีแน่นอนนะคะ ต้องมีค่าสมัครในการเข้ากลุ่มนั่นคือ 300 บาทตลอดชีพนะคะ อันนี้แจ้งแล้วนะ capture แล้วกด 9 เดี๋ยวไปต่อที่รัฐบาลนะคะ capture แล้วกด 9 เดี๋ยวไปต่อที่รัฐบาลนะคะ capture แล้วกด 9 เดี๋ยวไปต่อที่รัฐบาลนะคะ capture แล้วช่วยกด 9 ให้ด้วย เดี๋ยวไปต่อที่รัฐบาล ID ไลน์ตามนี้เลยค่ะ ตามใบเน็ตนี้เลยเข้า